สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง whitesand ศูนย์ศูนย์สอง กันอีกครั้งก็ในคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับภาษาฟินนิชกันเช่นเคย หัวข้อของเราวันนี้เนี่ยสำคัญกับภาษาฟินนิชมากๆเลยนั่นก็คือ Verbit คำกริยานั่นเองนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเนี่ยต้องขอเกริ่นก่อนนะว่าทรายเองไม่ใช่ครูนะคะเราไม่ได้เก่งภาษาขนาดนั้นแต่ว่าเราอยากจะแนะนำอยากจะเป็นแนวทางให้กับคนไทยที่กำลังเรียนภาษาฟินนิชอยู่ตอนนี้นะถ้าเกิดว่ามีประโยชน์เนี่ยก็สามารถ donate ได้นะคะแล้วสามารถให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็ subscribe ไปด้วยนะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับ Verbit หรือว่าคำกริยาในภาษาฟินนิชกันนะคะ Verbit เนี่ยเขาก็จะบ่งบอกถึงการกระทำนั่นเอง อย่างเช่น กิน ไป แล้วก็นอนนั่นเอง ในภาษาฟินนิชเนี่ยนะคะ เราต้องผันคำกริยาตามประธานนั่นเอง อย่างเช่น ฉัน เธอ พวกเรา ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะพูดภาษาฟินนิชได้เนี่ยคุณต้องรู้จักผันคำกริยาให้ถูกต้องมันสำคัญมากจริงๆ เราจะมาทำความรู้จักกับคำกริยาพื้นฐานกันก่อนคำกริยาพื้นฐานเนี่ยในภาษาฟินนิชเขาจะมีรูปที่เรียกว่า infinitiivi นั่นก็จะลงท้ายด้วย a กับ ä นั่นเอง อย่างเช่น syödä กิน juoda ดื่ม mennä ไป ตอนที่เราใช้คำกริยาในประโยคเนี่ยเราก็ต้องผันคำกริยาให้ตรงกับประธานด้วยนะ อย่างเช่นเราจะนึกถึง minä อะไรนะคะ minä ก็คือฉันใช่ไหม minä syön ประธานเนี่ยนะคะจะอยู่ข้างหน้าตลอดเวนะ มาดูวิธีผันคำกริยาในรูปปัจจุบันกันนะคะ ภาษาฟินนิชนี่นะคะ เราต้องเปลี่ยนคำกริยาให้ตรงกับประธานนั่นเอง อย่างเช่นคำว่า syödä minä syön ฉันกิน Sinä syöt เธอกิน Hän syö เขากิน Minä ก็คือประธาน syön ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะคำกริยาเนี่ยจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยตามประธานนั่นเอง อย่างเช่น syön สำหรับฉัน syöt ก็สำหรับเธอ เราจะมาลองผันคำกริยาที่ใช้บ่อยกันนะคะคำกริยาคำว่า mennä แปลว่าไป Minä menen ฉันไป Sinä menet เธอไป Hän menee เขาหรือว่าเธอไปคำกริยาที่สองนะ juoda แปลว่าดื่ม Minä juon ฉันดื่ม Sinä juot เธอดื่ม Hän juo เขาหรือว่าเธอดื่มนั่นเอง สังเกตว่าคำกริยาแต่ละคำเนี่ยจะมีการเปลี่ยนรูปตามประธานนั้นนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ภาษาฟินนิชมากๆเราจะมาดูการผันคำกริยาในรูปอดีตกันนะ ในภาษาฟินนิชเนี่ยเขาจะเรียกว่า imperfekti เขาจะใช้เพื่อบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ อย่างเช่น Minä söin ฉันกินไปแล้ว Sinä joit เธอดื่มไปแล้ว การผันคำกริยาในรูปอดีตเนี่ยจะเปลี่ยนจากปัจจุบันเล็กน้อย โดยเติม e เข้าไป หรือว่าเปลี่ยนเสียงบางตัวนะคะ จะมาฝึกใช้คำกริยาในบทสนทนากันนะคะ บทสนทนาที่หนึ่ง คุณถามเขาไปว่า Mitä sinä teet เธอกำลังทำอะไรอยู่ Mitä ก็คือคำถาม Sinä ก็คือประธาน teet ก็คือคำกริยาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ ในเวลานี้นั่นเองนะคะว่า ตอนนี้เธอทำอะไรอยู่ เพื่อนก็ตอบไปว่า Minä syön ฉันกำลังกินอยู่ Minä ก็คือประธาน syön ก็คือฉันกินอยู่ตอนนี้ ก็คือคำกริยานั่นเองนะคะ บทสนทนาที่สองนะคะ จะยากขึ้นกว่านี้นะ คุณถามเขาไปว่า Mitä sinä opiskelet tällä hetkellä ตอนนี้เธอเรียนอะไรอยู่หรอ Mitä sinä opiskelet tällä hetkellä Sinä ก็คือประธาน Tällä hetkellä ก็คือคำกริยาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เธอเรียนอะไรอยู่หรอ อะไรอย่างนี้ ก็ตอบมาว่า Opiskelen suomen kieltä ja haluan parantaa taitojani. Opiskelen suomen kieltä ja haluan parantaa taitojani. ฉันเรียนภาษาฟินนิชอยู่นะ แล้วก็อยากจะพัฒนาทักษะของฉันให้มันดีขึ้น Opiskelen Minä opiskelen ก็มาจากคำประธานนั่นเอง Ja haluan คำประธาน เห็นไหมคะ
Kuinka kauan olet opiskellut suomea? Kuinka kauan olet opiskellut suomea?
เรียนภาษาฟินนิชมานานแค่ไหนแล้ว Olet ก็คือประธาน Opiskellut ก็คือเกิดขึ้นแล้วนะคะ Opiskellut suomea เธอเนี่ยได้เรียนภาษาฟินนิชมานานแค่ไหนแล้ว คืออดีตนั่นเองนะคะ Olen opiskellut suomea kaksi vuotta, mutta se on vielä vaikeaa. ฉันเรียนภาษาฟินนิชมาสองปีแล้ว แต่ยังคงยากอยู่นะ Olen opiskellut ก็มาจากคำประธานที่ opiskellut เนี่ยก็คืออดีตนะคะ Kaksi vuotta เห็นไหมคะว่าที่เกิดขึ้นมาตั้งสองปีที่แล้ว Mutta se on vähän vaikea. เอาละค่ะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้การผันคำกริยาในภาษาฟินนิชกันทั้งในปัจจุบัน แล้วก็อดีตตั้งหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ความรู้กลับไปในคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบกันเนี่ยก็สามารถกดไลค์กด subscribe กดแชร์ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยสามารถให้ super thanks กันได้นะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ Kiitos Nähdään taas Moi moi!